ผมเนี่ยเสียดายเวลาเสียดายแรงงาน ในช่วงที่มีแรงงานมีกำลังหลายๆไปหาขายแรงงาน คิดผิดนะครับแทนที่ที่เฮาเอาแรงงานที่เฮามีเฮามาเฮ็ดของเฮามาสร้างของเฮาเฮาไปหาเงินนะรวมแล้วยี่สิบปีมันได้หนี้ แต่บัดนี้เฮ็ดจังไดมันยังสิบ่เป็นหนี้บ่ต้องไปหาเงินให้เงินมาหา คันเฮาเฮ็ดมื้อนี้ มันสิได้เลยเด้เฮ็ดหยังก็สร้างครับเพื่อพรุ่งนี้อาจสิบ่มีลมหายใจก็ได้ ชื่อคำพันธ์เหล่าวงศรีนะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้าน สังกัดเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน เป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดการเกษตร เนื่องจากว่าไปเฮ็ดธุรกิจอื่นๆบ่ประสบความสำเร็จครับหลังจากที่เรียนจบก็ไปทำงานรับจ้างประมาณสิบสามปีแล้วก็ผลที่ได้ออกมาก็คือบ่มีเงินเก็บ เกิดวิกฤตนะครับช่วงปีสี่สิบหรือวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่ นะครับช่วงนั้นก็หันมาเฮ็ดงานรับเหมาก่อสร้างเพื่อจะหารายได้แต่ปรากฏว่าติดหนี้ฮอดลูกน้องบ่มีเงินจ่ายลูกน้อง ในที่สุดก็เลิกล้ม ก็เลยมาคิดใหม่ครับคิดใหม่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิมี หนทางที่ดีกว่านี้มาเฮ็ดอาชีพที่มีเงินเพื่ออนาคตนะครับครอบครัวจะได้อยู่ดีกินดี ก็เลยตัดสินใจขายที่นะครับขายไปใช้หนี้เพิ่น พอได้ใช้หนี้เบิดแล้วเหลือเงินอยู่แค่ สามหมื่น บาท จะมาเฮ็ดหยังได้เพราะว่าเฮาบ่มีที่สิทำกินแล้วที่อยู่อาศัยก็บ่มีที่บ้านที่เรือนก็บ่มีนะครับจากกรุงเทพมาก็มาเช่าที่เพิ่นอยู่ เช่าที่เพิ่นอยู่คืออยู่แปลงนี้ครับ แปลงที่ทำเกษตรอยู่ปัจจุบันนะครับเช่าอยู่เช่าแบบว่าบ่ได้เสียค่าเช่านะครับแต่ว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยคือแบ่งกับเจ้าของที่เพิ่นที่มาอยู่ตรงนี้ครับรับเหมาก่อสร้างไปนำศึกษาเรื่องของการเกษตรนำเพราะว่าเฮาบ่มีความรู้ในด้านการเกษตรเนาะพอเรียนสร้างพอได้มาศึกษาในเรื่องของเกษตรแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเกษตรกรรมยั่งยืนไปเป็นสมาชิกของเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกภาคอีสาน ดินตรงนี้มันเป็นดินที่ว่าดีก็เลยคิดว่าเอาระบบเกษตรยั่งยืนที่เฮาไปเรียนรู้มาปรับใส่ในในแปลงของเฮาโดยการที่เฮาใส่จุลินทรีย์เป็นหลักในการปรับพื้นที่เฮาให้มันดินมันดีขึ้นมีปัญหาท่อนี่สิบ่บอกว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานเลยเพราะว่าเป็นการปรับปรุงแก้ไขผิดเป็นครูนะถ้าเฮ็ดบ่ได้มันเป็นอย่างคือเป็นจังซี่หาแนวทางแก้ไขให้ได้ในเรื่องการทำการเกษตรคือเกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบเกษตรแบบผสมผสานทำทุกอย่างครับทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้งประมงก็อันดับแรกคือมีเป้าหมายเนาะแล้วก็มาเฮ็ดแผนกิจกรรมที่เฮาสิเฮ็ดฤดูกาลต่างๆเนี่ยคือสิบ่ให้ว่างเปล่าแล้วก็เฮ็ดตามแผนถ้าไปตามแผนแล้วเป้ามันบ่อยู่ไกลครับ หลังจากที่เราเฮ็ดได้แล้วประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งระดับหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าเรามีพออยู่พอกินพอเพียงแล้วลดค่าใช้จ่ายพึ่งตนเองได้แล้วบ่พึ่งพาภายนอกเอิ้นว่าประสบความสำเร็จแล้วนี่คือตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วพี่น้องในชุมชนเพิ่นก็เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาอันที่สองหน่วยงานต่างๆเริ่มเข้ามาหาหาหาแล้วว่าสมควรที่จะยกย่องให้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นต้นแบบในเรื่องของการทำเกษตร สิ่งที่ได้จากการทำการเกษตรถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอยู่ได้อีกอย่างหนึ่งได้พื้นที่ของเจ้าของ อันที่สองได้มีหม่องที่อยู่อาศัย มีเฮือนอยู่ เงินจากน้ำพักน้ำแรงที่เฮ็ดส่งลูกให้เรียนนี่คือความสำเร็จคือในเรื่องของครอบครัวเนาะ ในเรื่องของชุมชนที่นี่พี่น้องได้มาเรียนรู้มาเอาแนวคิด ไปปรับใช้ผู้ใดเฮ็ดอีหลีเฮ็ดได้ก็สำเร็จ ถือว่าเป็นบุญกุศลอีกอันหนึ่ง อันที่สามเป็นอื่นๆคือ ถ้าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเห็นสำคัญว่าเออเฮามาอยู่จุดนี้แล้วน่าสิให้กำลังใจไหมให้กำลังใจคืออาจจะเป็นเกียรติบัตรเป็นรางวัลต่างๆรางวัลใหญ่ๆจากพระราชวังคือเป็นผลงานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ประกวดผลงานกลุ่มทฤษฎีใหม่อีกผลงานหนึ่งก็คือปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ที่สำคัญที่สุดคือกิจกรรมถึงจิบ่สร้างเงินหลาย แต่มันอยู่พอดีพอกินพอใช้นะครับเหลือกินจังแจกจ่าย จำหน่ายขายให้มาเป็นทุนต่อต่อต่อพอได้ ไปทางหน้าได้